สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ Deep Dive ครับ วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกกันเรื่องสถานการณ์การเมืองไทยที่กำลังเข้มข้นเลย ผ่านมุมมองของสื่อต่างประเทศ แล้วก็พวกสถาบันวิเคราะห์ต่างๆนะครับ เรามีข้อมูลหลายชิ้นเลยที่เอ่อมันสะท้อนภาพความขัดแย้งที่ที่มันนานหลายทศวรรษแล้วเนาะระหว่างขั้วอำนาจที่เกี่ยวกับตระกูลชินวัตรกับอีกฝั่งคือกลุ่มอนุรักษ์นิยม ที่มีกองทัพมีฝ่ายตุลาการเป็นแกนหลัก เป้าหมายวันนี้ของเราก็คือเอ่อลองมาดูกันว่าสรุปแล้วเนี่ยมุมมองจากข้างนอก เขามองเห็นอะไรในวิกฤตรอบนี้บ้าง กระทบเศรษฐกิจยังไง สถานะประเทศแล้วก็เอ่อเรื่องประชาธิปไตยนี่เป็นไงบ้าง เอาละครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นรอบล่าสุดนี้ก็คือ คลิปเสียงหลุดใช่ไหมครับ การคุยกันทางโทรศัพท์ระหว่างนายกแพทองธารกับสมเด็จฮุนเซนเรื่องชายแดน
ใช่ค่ะ เรื่องนั้นเลย
กลายเป็นเรื่องใหญ่ทันทีเลยพรรคภูมิใจไทยก็ถอนตัวรัฐบาลนี่เสียงปริ่มน้ำเลย
ค่ะ คือที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ สื่อต่างชาติเนี่ยเขาไม่ได้มองว่าเออมันเป็นแค่เรื่องคลิปหลุดธรรมดาธรรมดานะ แต่มองว่าเป็นส่วนหนึ่งของ pattern เดิม ๆ ที่เขาเรียกว่าตุลาการภิวัตน์หรือที่ใช้คำว่า Lawfare ค่ะ
Lawfare
ใช่ค่ะ คือเหมือนใช้กฎหมายใช้ศาลเป็นเครื่องมือทางการเมืองอะค่ะ เราจะเห็นชัดๆเลยก็ตอนที่ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้นายกหยุดปฏิบัติหน้าที่ไป
อืมครับ ซึ่งก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะ
ไม่ใช่ครั้งแรกเลยค่ะ เกิดขึ้นกับผู้นำจากการเลือกตั้งคนอื่นๆมาแล้ว แล้วก่อนหน้านี้ไม่นานก็เพิ่งยุบพรรคก้าวไกลไป
ครับ อนาคตใหม่ด้วย
ใช่ค่ะอนาคตใหม่ด้วย คือการกระทำพวกเนี้ยถูกมองว่าเป็นเหมือนเครื่องมือของกลุ่มอำนาจเดิมที่รัฐธรรมนูญปี หกสิบ เนี่ยเออมันเอื้อให้ทำได้เพื่อจะคุมเกมการเมือง แล้วก็เคยใช้เอ่อสกัดพรรคที่ชนะเลือกตั้งอย่างก้าวไกลตอนนั้นไม่ให้ได้ตั้งรัฐบาลมาแล้วด้วยค่ะ
อืม ครับ แสดงว่าข้างนอกเขามองว่ามันเป็น เป็นรูปแบบซ้ำๆ ไม่ใช่เหตุบังเอิญเพื่อผลทางการเมืองบางอย่าง
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วแล้วผลกระทบที่ตามมาล่ะครับ โดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจนี้เป็นยังไงบ้างครับ เห็นตัวเลขเอ่อเงินทุนไหลออกนี้น่ากังวลเหมือนกัน นักลงทุนต่างชาติเนี่ย เทขายหุ้นไทยปีนี้ไป เยอะมาก สองพัน กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะ
ใช่ค่ะ ตัวเลขนี่ชัดเจนมาก สองจุดสาม พันล้านดอลลาร์ แล้วตลาดหุ้นเซ็ตบ้านเราก็เอ่อ
แย่เลย
ค่ะ ผลงานนี่คือติดอันดับแย่ของโลกเลย ดัชนีร่วงไป ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์กว่า
โหเยอะมาก แล้วถ้าเรามองภาพใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับ พวกสถาบันระหว่างประเทศอย่างธนาคารโลก ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยเขาก็ปรับลดคาดการณ์ จี ดี พี ปี หกแปด ของไทยลงมาเหลือแค่ประมาณเอ่อ หนึ่งจุดหก ถึง หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
ๆ หนึ่งจุดหก ถึง หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์นี่ต่ำสุดในอาเซียนเลยหรือเปล่าครับ ถ้าไม่นับเมียนมา
ใช่ค่ะ ต่ำสุดเลย ยกเว้นเมียนมา คือบทวิเคราะห์ส่วนใหญ่ชี้ไปที่เอ่อความไม่แน่นอนทางการเมืองเนี่ยแหละครับ ที่มันไม่ใช่แค่ขัดแย้งเรื่องนโยบายปกตินะ แต่มันให้ความรู้สึกว่ากติกาต่างๆเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนได้ตลอดเวลา
ครับ เข้าใจเลย มันทำให้นักลงทุนทั้งไทยทั้งต่างชาติแบบ ชะงักไปเลยไม่กล้าลงทุนค่ะ
อืม แล้วมันก็ไปซ้ำเติมปัญหาเดิมๆที่เรามีอยู่แล้วด้วยใช่ไหมครับ พวกหนี้ครัวเรือนสูงๆอะไรพวกนี้
ถูกต้องเลยค่ะหนี้ครัวเรือนที่สูงมากอยู่แล้ว แล้วก็ศักยภาพการเติบโตระยะยาวของเศรษฐกิจเราที่มันก็ดูเอ่อลดลงลงมาอยู่แล้วด้วยค่ะ
ครับ แล้วความไม่นิ่งในประเทศแบบนี้ มันกระทบออกไปข้างนอกด้วยไหมครับ สถานะไทยในเวทีโลกอะไรแบบนี้
กระทบค่ะ อย่างประเด็นเรื่องชายแดนกับกัมพูชาที่เป็นจุดเริ่มเรื่องเนี่ยเอ่อคนนอกเขามองว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นเรื่องการเมืองภายในมากกว่า ไม่ใช่ความขัดแย้งระหว่างประเทศจริง ๆ จังๆ ขนาดนั้น
อ๋อครับ
แล้วพอรัฐบาลดูอ่อนแอไม่มั่นคงแบบนี้ มันก็ทำให้จุดยืนในการเจรจาต่อรองเรื่องอื่น ๆ ของไทยเอ่อดูอ่อนลงไปด้วย อย่างเช่นเรื่องภาษีที่อาจจะมาจากทางสหรัฐอะไรแบบนี้นะคะ
ก็น่ากังวลนะครับ โดยเฉพาะถ้ามองเรื่องการลงทุนยาว
ใช่ค่ะ ที่น่าเป็นห่วงมาก ๆ ในระยะยาวเลยคือ ไทยกำลังเสีย เขาเรียกว่าอะไรนะ ความน่าสนใจในการดึงดูด เอฟ ดี ไอ หรือการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศนะคะ เรากำลังเสียเปรียบคู่แข่งในภูมิภาคอย่างอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์หรือเวียดนาม
ๆ เสียไปเยอะไหมครับ
มีข้อมูลว่าส่วนแบ่ง เอฟ ดี ไอ ของไทยในอาเซียนเนี่ยลดลงไปถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ นับตั้งแต่วิกฤตการเมืองช่วงปี ห้าหก ถึง ห้าเจ็ด เป็นต้นมา
โห หกสิบเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ปี ห้าหก ห้าเจ็ด นี้มันตัวเลขน่าตกใจมากนะครับ มันสะท้อนความเชื่อมั่นที่หายไปเยอะจริง ๆ นอกจากเรื่องเศรษฐกิจแล้ว อีกเรื่องที่สื่อต่างชาติเขาก็พูดถึงเยอะ คือเรื่องประชาธิปไตย สิทธิมนุษยชน โดยเฉพาะการใช้กฎหมายบางมาตราอย่างมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง หรือพรบคอมใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ประเด็นนี้ถูกจับตามองมาก
เห็นว่ามีคนโดนคดีไปเยอะมาก ตั้งแต่ปี หกสาม นี้เป็นร้อยๆ คนเลย
ค่ะ ตัวเลขคือ สองร้อยเจ็ดสิบ กว่าคนแล้ว
อ่าฮะ
พวกองค์กรต่างชาติเขามองว่ากฎหมายพวกนี้เอ่อมันมีความคลุมเครือ และบทลงโทษก็รุนแรง ถูกใช้เป็นเครื่องมือในการเอ่อปิดปากคนที่เห็นต่าง หรือคนที่วิจารณ์อย่างเป็นระบบเลยนะคะ
เป็นระบบ
ค่ะเขามองว่าเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ของกลุ่มอำนาจเดิม
อ่า
เพื่อจะเอ่อรับมือกับขบวนการที่เรียกร้องการปฏิรูปที่นำโดยคนรุ่นใหม่ แล้วก็พรรคการเมืองอย่างก้าวไกล หรือก่อนหน้านั้นก็อนาคตใหม่
ครับ ซึ่งภาพลักษณ์ด้านสิทธิมนุษยชนที่โดนวิจารณ์หนักๆ แบบนี้มันก็คงส่งผลเสียต่อชื่อเสียงประเทศ แล้วก็เรื่องเจรจาการค้าต่างๆ ด้วยเนาะ
แน่นอนค่ะ มีผลกระทบแน่นอน
ดูเหมือนว่าเรื่องท่องเที่ยวนี้ก็เป็นอีกจุดที่สะท้อนปัญหาหลายๆอย่างมารวมกันเลยนะครับ ตัวเลขนักท่องเที่ยวโดยรวมก็ดูจะพลาดเป้าไป
ใช่ค่ะ พลาดเป้าไปพอสมควร
โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนนี้หายไปเยอะเลยเกือบหนึ่งในสามเทียบกับปีก่อนหน้า
ใช่ค่ะ เกือบเกือบหนึ่งในสามเลย สาเหตุหลักๆ ก็มาจากข่าวที่ไม่ดี แล้วก็เรื่องความปลอดภัย อย่างพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตามชายแดนอะไรพวกนั้น
ครับครับ
แต่ แต่มันก็มีมุมที่น่าสนใจนะคะ คือในขณะที่นักท่องเที่ยวจีนลดลงเนี่ย นักท่องเที่ยวจากตะวันตกกลับเพิ่มขึ้น
เอ้าเหรอครับ
ค่ะ ส่วนหนึ่งเขาก็ว่าอาจจะมาจากเอ่อปรากฏการณ์ไวเลอร์ตัสจากซีรีส์ดังเรื่องนั้นนะคะ
อ๋อครับครับ
ตรงนี้มันเลยสะท้อนภาพที่แบบ ย้อนแย้งนิด ๆ ของไทยในสายตาคนนอก คือด้านหนึ่งก็ดูหรูหราน่าเที่ยว ดึงดูดชาวตะวันตก แต่อีกด้านก็ดูมีความเสี่ยงไม่ปลอดภัยสำหรับตลาดเอเชียที่อาจจะอ่อนไหวกับข่าวสารมากกว่า
ครับ น่าคิดมาก
มันก็ชี้ให้เห็นนะคะว่า ความไม่มั่นคงทางการเมือง หรือการจัดการปัญหาชายแดนที่ถูกมองว่ายังไม่ดีพอเนี่ย มันส่งผลกระทบจริง ๆ กับความเชื่อมั่นแล้วก็เอ่อเม็ดเงินเศรษฐกิจด้วย
สรุปแล้วมุมมองจากข้างนอกนี่ค่อนข้างจะไปในทิศทางเดียวกันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ โดยรวมแล้วสื่อนักวิเคราะห์ต่างชาติชี้ตรงกันว่า ไทยกำลังเจอปัญหาหรือวิกฤตที่ส่วนหนึ่งก็เหมือนเราสร้างขึ้นมาเอง ซึ่งมันกัดกร่อนทั้งเศรษฐกิจทั้งชื่อเสียงประเทศ การใช้กลไกทางกฎหมายรัฐธรรมนูญมาสู้กันทางการเมืองแบบนี้มันกำลังสร้างความไม่แน่นอน ความไร้เสถียรภาพที่ไม่จบไม่สิ้นค่ะ
แล้วทางออกที่เขามองเห็นล่ะครับ
อนาคตข้างหน้าก็อาจจะเป็นไปได้หลายทางค่ะ อาจจะเลือกตั้งใหม่ หรืออาจจะเป็นรัฐบาลผสมขั้วเดิมที่เอ่อกลับมาเข้มแข็งกว่าเดิม หรืออาจจะเป็นสภาวะที่การเมืองมันชะงักงัน ยืดเยื้อต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งไม่ว่าทางไหนมันก็ดูมีความเสี่ยงทั้งนั้นเลยค่ะ
ครับ นี่ก็เป็นภาพรวมที่สะท้อนมาจากสายตาข้างนอกนะครับ ซึ่งก็น่าสนใจมากทีเดียว คำถามสำคัญที่น่าจะทิ้งท้ายไว้ให้เราได้คิดกันต่อก็คือว่า นอกจากวิกฤตเฉพาะหน้านี้แล้วเนี่ย บทวิเคราะห์เหล่านี้มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับความท้าทายเชิงโครงสร้างที่มันลึกกว่านั้น ของการเมืองไทยหรือเปล่า ที่อาจจะต้องการทางออกที่เอ่อมากกว่าแค่การเปลี่ยนตัวรัฐบาลเท่านั้น ขอบคุณสำหรับการติดตาม Deep Dive ในวันนี้ครับ